สวัสดีค่ะ ราคาส่งท้ายปีเก่านะคะ เราพามาชมกับรถยนต์ราคาเบาๆนะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กันแดดกันฝนกันลมหนาวสบายๆนะคะ ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยสะดวกคล่องตัว ขนสัมภาระกันได้เพียบๆไปเลยนะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ Mitsubishi Lancer E-Car ค่ะ คันนี้เลยค่ะทุกท่านสีสันไม่สวยนะคะ มีริ้วรอยมีตำหนิตามรูปนะคะ ขับขี่ได้ปกติค่ะ เครื่องยนต์หัวฉีดน้ำมันล้วนนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเกียร์ออโต้ ช่วงล่างแน่นๆค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ขับขี่ได้สบายค่ะ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบเลยนะคะ น้ำไม่ดันค่ะ ขับทางไกลได้ รถอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุ้มค่าเกินราคาดีกว่าขับขี่มอไซค์นะคะ สัมภาระมากมายแค่ไหนก็สามารถขนกันไปได้สบายๆนะคะ นอกจากจะมีพื้นที่วางเบาะหลังกว้างๆแล้วนะคะ ยังมีพื้นที่ด้านหลังนะคะ เพื่อใส่สัมภาระอีกเพียบค่ะทุกท่าน คุ้มค่าเกินราคาไปเลยนะคะ มิตซูอีคาค่ะ สองหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์หัวฉีดประหยัดด้วยนะคะ น้ำมันล้วน มีเล่มครบนะคะ ราคานี้ สนใจติดต่อไปดูรถได้เลยค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ นัดหมายกันล่วงหน้าด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง ไปทดลองขับขี่ด้วยตนเองค่ะ วันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ